ดอกไม้งามเลย
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลไปเปลี่ยนอย่างแขวเขาก็มาพี่น้อง
นั่นครับผม ฮะ ใส่โซ่ดู โซ่ดู
สวยไหม ใส่เชน
สีดำมัน
เป็นบ้า
เขาไม่เอาสีดำมา
โอ้ยสีดำ
สวัสดีคนดู3คนนะครับผมเข้าแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์จ้า
ขี้แม่ติดแขวเนี่ยบ่
โอ้ยสิมาใช่แม่เสนาขอเลย ฮะ สิใช่แม่เสนากันพูด
ผู้ใดถ่ายรูปแกงข่อยบ้างหัน
ฮะ
มื้อนี้แม่ วันนี้เราไป
อะไรมา
ยังก่อนเหรอ มื้อนี้พามาชมบรรยากาศยามแลงๆอยู่บ้านสวนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ไปซื้อกล้องที่ร้อยเอ็ดแต่ว่าเขาไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะเขา
จ้า
ค่าหยัง
ข้าอยาก ข้าอยากยังบอกพี่น้องไปตรงๆเร็ว จะเป็นคนโกหกนะไม่ดีนะนงยาว นะยาวนะ
กับไปรับออเดอร์ไปนำทางไงกันเลย
โอ้รับออเดอร์ไปนำทาง
ตายกันเลยนะ
แล้วรู้สึกไหมว่ามีอะไรมาแบบอยู่แถวแถวป่าเนี่ย ฮะ
อะไร
ผัวเช็ดน้ำลายให้นะ
โอ้ก็สิบอกก็สิแกงกันแค่กระโพดเด้อโพดโพดแล้ว
พี่น้องเออบรรยากาศยามเย็นนะผมสวัสดีคนดู 87 คนนะฮะ
อากาศยามมื้อแลงที่บ้านสวน
สวัสดีคนดู100ครับ100สวัสดีครับถือเลขบนนะโอ้ยเหี้ยบอกท่านนี่นี่นี่เย้าฝันว่าไหนเย้า
โอ้ยฝันว่าอันผู้ใดเรามาบอกเลย2662มันออก16ไงเฮาแม่นเฮาเสียเฮาก็บ่ถือ
จะฝันยังวะ
ฝันว่า สิไปซื้อเลขหรือไปหยังนี่ล่ะ มันมีเลข24กับ26เขาตอกเลยหยิบ26ให้เนี่ยตัวเนี้ยล่ะมันถือก็สั่น
บ่
ก็ไม่ได้ซื้อก็ไม่ถูกหรอกมันออก16ไง
บ่แมนความฝันน่ะที่ว่าให้ฟังตอนนั้นรถน่ะจะบ่บอกสิเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
24มัน
ผู้ใดลักมา
เอาละมาดิเอา
เอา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 
มีคนมาลักปลาพี่น้อง
เอาเอาเอา
มีคนมาลักปลาล่ะ ผู้ใดเย้า
จังได้มาหาลักปลากันมาดิไม่เสียงกันพยาบาลแล้วบอกความกัน
โอ้ถูกเลขว่าจ้าบ่ถือครับพี่น้อง ผมซื้อ26ครับแล้วเมียครับพี่น้อง
โอ้ยบ่ได้ซื้อ
ข่อยร้อยซื้ออุ้ย
เอา
ฮะ
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ อุ้ยไปไปพี่น้องไปเบิ่งหมดเลยบ้านหน้าพี่น้องบ้านหน้า บ้านหน้ามาหลอยตกป่า บรรยากาศยามเย็นครับผม
เกิดเนี่ยยานะนะ ไอ้มันเกิดเนี่ย
ฮะ
ไอ้มันเกิดจะได้เนี่ยยานะ
โอ้ยเขาแล้วครับมาพี่น้องสวัสดีคนดู107คนนะฮะแม่ยุ้ยไปใส่เนาะแม่ยุ้ยไปใส่ย่าๆนะยุ้ยไปใส่ย่า
นี่ลุยไปเลิ่งพี่น้อง
โอ้บรรยากาศสวยมากเลยตอนนี้
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
ท้องไร่ท้องนาแล้วครับ
ผู้ใดอยู่กรุงเทพกรุงไทยผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนาคือฮอดบรรยากาศ
เนาะ
แบบนี้ก็เฮาก็เลยมาไลฟ์สดผ่านช่องงดยาวให้ดูบรรยากาศทองให้ทองหน้า
อุ้ยเสียงนี้เสียงวันพี่น้องได้ยินว่าเราเสียงเหรอ
ฝนกำลัง เสียงฟ้าห้องอู้เบิ่งเบิ่งฟ้าแบบงามโลด ตอนนี้กี่โมงอ่ะ 6 โมงกว่า
ตอนนี้ 6 โมงกว่า
ตอนแรกว่าจะมาไล่ตะเวนอยู่ก็เลยไปมาแต่ร้อยเอ็ดแล้วก็ไปเปลี่ยนยางฟันก็เลยเฮาก็ได้มาก็เลยเฮาก็ได้ไล่
สวัสดีคนดู110คนครับผมพี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ
เฮ็ดเฟี้ยงอยู่ใส่ไว้พอแล้วว่าเฮ็ดเฟี้ยงมันเกิด
เห็ดเฟี้ยงข้างเนาะ
เฮ็ดหยังซั่นน่ะ
เห็ดเฟือง
เฮ็ดฟางก็สิว่าไทยแต่ว่าให้มันได้กิน
บรรยากาศดีมากเลยจ้าแม่นครับพี่น้องครับอากาศดีมากเลยยามมื้อแลง
แบบ บ่มีมลพิษเลยเหรอ
นี่ครับชาวนากำลังดำมีชาวนาดำนาอยู่
สูดเอาโอโซนได้เต็มปอดเลยล่ะเอ้าบานาน่าเสียไปใส่
ทางศรีสะเกษฝนตกจ้า โอ้ฝนตกเหรอเจ้าทางศรีสะเกษ
ไปเบิ่งเฮ็ดฟางกันนะ
โอ้ยเขาห้องก็เกิดแล้วนี่ข่อยพูดเนี่ย
มาดูอะไรเนี่ยทุกคน
อะไรอ่ะ
มีเห็ดด้วยนะ
ไหน
นี่ไง
เอ้าเห็ดปวกว่ะ
เห็ดฟางเห็ดเฟือง
เอ้า ก็มีเห็ดเฟี้ยงเกิดขึ้นนะ
เฟี้ยงเทียนเฟี้ยงเทีย
ทุกข่อยว่าไหวบ่
เฟี้ยงเทียวไปนั่งอันตอนนั้นอยู่บ้านเที่ยวผ้าน่ะ
เออมันถือน้ำมันถือฝนนะ
ตอนกินปีใหม่น่ะมันถือฝนพอแล้วก็เลยเอามากองไว้นี่ว่าให้มันเกิดเหตุว่าซั่น
เห็ดเกิดเสยละ
มันก็เกิดอีหลีเอาเราเก็บไปอันตำแก้วหลายเทื่อแล้วเด้
เอาบ่มันเกิดเองบ่
มันก็เกิดขึ้นนี่แหละ
เอาไปยังมันจะเอามาเอามา
อ๋อไปตำแก้ว
เอาบ่ตามเจ้าบ่ โอ้ยเบานะโอ้ยโอ้ย เบาหน้าเบาหน้าไกลๆก่อน
อุ้ยพี่น้องเบิ่ง อยู่บ้านเฮาอยากกินหยังก็ได้กินเด้พี่น้อง
แม่นครับผม
ปลาอยู่ในหนองสาก็มีเป็ดไข่เป็ดไข่ไก่ก็มีอันนี้ไปตำแจ่วแซ่บเด้อนี่สิบอกให้
เนาะจำเจ้าใส่ไปเลยแกนเฟียง
มีดอกเดียววะ
เอา มันเกิดน้ำเสียวติ เอาคือดีแต่ละ ฮะบ่แล้วไอ้สิมันก็เกิดบ่นี่แต่ไม่เสือมันแม่นบ่
อ๋อมันก็เป็นเฟี้ยงแหมมันหมูมันถือฝนมันก็
บรรยากาศดีจังสวัสดีคุณบีด้วยครับผมบรรยากาศดีจังแม่นครับพี่น้องบรรยากาศดีครับ
ท่านนะคะผู้ใดเขาไม่ได้กดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นให้เราหน่อยนะคะพี่น้อง
โอ้เบาหน้าเอาเขามาสีบ่
ต้องสีเขา
พี่คะ แจวเอานอกได้กิน วันได้กินวันคะ กินได้โอ้ <laughs> แจวเอานอกได้กินวันครับผมเดี๋ยวผมแปลให้ใหม่แล้วกันผมสลับคำไม่ใช่ไม่ใช่ แจวเอาไว้ข้างนอกอ่ะได้กี่วันใช่ไหมครับผมนอกตู้เย็นใช่ไหมได้7 วันนะครับ บรรยากาศแบบนี้คิดฮอดบ้านครับจ้ามาพี่น้องมากลับมาบ้านนะครับเด้อมีโอกาสกลับมาบ้านนะครับผมทุกท่านนะฮะมีโอกาสกลับมาเยี่ยมบ้านเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮามีความ เป็นแบบความมันนอกความเป็นบ้านของเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยอย่าถิ่มบ้านเฮาไป ให้คิดฮอดให้กลับมา คิดฮอดบ้านเด้อจ้าแม่พี่น้องแม่ครับ เอียงมานี่เอียงมานี่ ฮะ เอียงอะไรเสีย
บ่ตกน้ำหัวข่อยแล้ว หัวข่อยบ่กิน
โอ้ยอย่าไปโจกเด้อผมไม่กินดีเลย
หัวให้ไปแล้วนี่มันยกน้ำหัวข่อยกิน เอาไม่กินเนาะ
เสียดายพี่น้องเสียดายครับเสียดายกับบ่าวนาเสียดายครับ เสียดายบ่าวนาพี่น้อง
คือสิไหว คือสิไหวข้าก็ได้หาลักปลาหมู่ได้เลยพี่น้อง
ได้ดอกเดียวก็เอามันมา
อ๋อมันจะเท่าทีมแหม่
เจเฟียงเจเฟียง
สามดอกมันบอกขึ้น
ฮะ
จะเท่าทีม
ดอกเดียวเองเนี่ย
เฮ้ยปัญญาดอกเบื้องหน้ารวด
อุ้ยคือว่าสันเนาะคนละดอกคนละดอก สวัสดีคนดู109คนจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปทางเรื่องฝากแชร์หน่อยนะครับเด้อโอ๊ตเยา ได้หยังกินแรงเนาะดีเลยพี่น้องนี่เฮ็ดดอกนี่ละ สิเพชรเจ้าเฮ็ดเฟียง
อีเด้พี่น้องเสียวไปตำแก้ว
ใจเฟียง
ไปตำแก้วอ๋อยืนไม่ใช่ฉันนะปั๊ม ไปก็ไปผู้เดียวมันน่ะ เนี่ยไม่ใช่ก็บ่เห็นไปอยู่
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศนะฮะ บรรยากาศตอนเย็นครับผม
บรรยากาศดีแห้งพี่น้อง ยัง
เขาพี่น้องเขาเขียวอุ้มทุ่มอยู่
อุ้มลุมบ่
เขาเขียวอุ้มลุมอยู่พี่น้อง หญ้าก็งามพี่น้องหญ้าเสียต้อมปูไว้ สวัสดีคนดู104คนนะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเยาวหน่อยนะฮะ
บรรยากาศไหม
บรรยากาศพี่น้องโอ้ยเสียตามรถดังไฟ ไล่ยุ่งให้ลูกเรา
เอาอยู่บ่
เนี่ย
จะมัดอยู่บ่ นะ
เราเป็นคนเป็นงัวเป็นควายเด้
จะผ่านก็เป็นโรค
คิดฮอดบ้านเลยจ้าแม่นครับพี่น้องบรรยากาศไล่นี่ก็พอจะซื้อแล้วเนาะซื้อไปทางคนที่อยู่กรุงเทพกรุงไทยต่างๆจังหวัดครับเมืองนอกเมืองนา ใครที่อยู่ไกลบ้านไกลซองไม่ได้กลับบ้านจักเทื่อคลิปนี้ก็เป็น
อย่างว่าหันเลยบ่เห็นมันไป
คิดฮอดบ้านได้จ้า
ไม่ลกออกจากงาบ่
ลุกเขาอย่างเงี้ย
ลกยากอยู่
ยาไม่ลาแต่ลาก็เลยลกคอจากงา
เอาแม่นแล้วก็เอาหยายงัวดีกว่าสิเอาเขา
แต่ยิ่งเนี่ยเราบอกเนาะ
เออ
พอนั้นน่าไปลกเขาจากงามา
ไม่ให้เดียวนะ
โอ้ <laughs> ใส่ก็ปวดเลยเนี่ย บอกแล้วนะฮะ
พี่ไปหาจากของแน่
พี่ยังหาข่อยข่อยเป็นผู้ไทย
หมู่หลาย
พี่หาข่อยข่อยแบบไว้แต่ละ
อีมาหวานไปซื้อกุ้งสัตว์
ไปกันตัวกับแม่หน้ามัน
บ้านอยู่หันได้หรอ
แล้วนู่นนั้นเอาหางานไปดำดู
สวัสดีคุณดู101คนนะครับผมเข้าแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเยาชาแนลด้วยนะครับ
ไปซื้ออยู่ไส
ฝากแชร์ไปหน่อยเด้อ
เรื่องเหรอ
ธ.ก.ส. ซื้อได้ได้ยัง เลขก็มีเนาะธ.ก.ส. เนาะ
แล้ว ธ.ก.ส.
ว่าบ้านเนี่ย เรื่องขึ้นเงินอยู่บ้านในสอง
แน่แน่แน่เสียเสีย
อย่าคุยอย่าคุย
พี่น้องถามเสียตอนไม่แล้วได้บาทแล้วซื้อลอตเตอรี่ไป เครื่องลังหุ่น
อย่าคุย
แล้วท่านตรวจอยู่นี่
แอมเฮียนได้เดี๋ยว
เสียต้อม
มัน
อย่าง 17 17 บ่
โทรไปกับว่าสิซื้อไปตัดมาใหม่ก็ได้
ฮะ อู้ออกรถแล้วเนาะ มานะรถพยาบาลอะไร สวัสดีค่ะโอ๊ตยาวอากาศตอนเย็นดีมากเลยค่ะแม่ไม่น้องแม่ครับฝนมาตกบ่มื้อนี้
เขาจะปลูกแล้วมัน
บอกมาตกทางนนทบุรีแน่บ่ตกพี่น้องบ่ตก
เขาจะปลูกแล้วเมื่อกี้เนี่ยเออ อินทผลัม
บ่ดีปานใดดอก
อ๋ออินทผลัมมาปลูกบ่
ขาย
เออ
ซื้อมากสมบัติ
เดี๋ยวอินทผลัมสองสามต้นบ่
7 ต้น
พูดรุมลำ
เออคือบอกบักใหญ่มาโลด
ฮะ
คือบอกบักใหญ่มาโลด
เออเอาไปลองซื้อที่เป็นหมากบ่เป็น
สวัสดีคนดู
เอาต้นบักใหญ่เลยไหมไอ้คือยัง
98 คนนะครับผม
เป็นหมากอยู่บ่เนาะ
ซื้อมา2 โล 10,800
ไอ้
แล้วบอกหมากก็แน่น
คือจังบ้านไหน
บรรยากาศท้องไร่ท้องนายามเย็นนะพี่น้องเนาะ
บ้านไทยเจริญบ่
วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
เป็นข่อยข่อยวู้มากเลย
อย่าหลงอย่าลืมครับเมืองกรุงเมืองกรุงให้คิดฮอดบ้านคือเก่า
กินก็บ่กินได้เยอะแต่ว่าให้มา
ให้คิดฮอดผู้เฒ่าผู้แก่สิเพิ่นถ่าคล้องอยู่ทางบ้านเนาะพี่น้องเนาะ
กินได้พวงหนึ่ง
ผู้ใดมีโอกาสก็ให้กลับบ้านมาเยี่ยมเยียนบ้านเนาะเยี่ยมเยียนพ่อแม่เยี่ยมเยียนตายาย พี่น้องญาติมิตรที่อยู่ บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ซื้อ เนาะ สื่อไปทางทุกๆคนที่อยู่ ห่างไกลจากบ้านครับผมจากบ้านไปไกลไม่ค่อยได้กลับบ้านเนาะ
นี่
โอ้ย
เราเฮ็ดหยังบ่คือว่าไปกลนไป
พอเราใส่ปุ๋ยบ่ ฟังกันเนี่ย เขากำลังเขียวกระชีพี่น้อง
ขายหมอเราผ่านไป ได้กลาง
พี่ต้อมหล่อจังค่ะเอ้ามาจ้าท้ายนะพี่โอ๊ตคือบ่ได้ยินมีคอมเมนต์จังซี่นะ
บ่ร้อนเนาะ
เออเสียต้อม เขาจะว่าพี่ต้อมหล่อจังเลยค่ะมาท้ายมาทางพี่โอ๊ตคือบ่มีคอมเมนต์จังซี่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่นี่เราย่องเบิดเฮ็ดให้กันเลย
ฮะ
นี่พวกนี้เราย่อง ไปเกิดหน้ากันเลย
บ่ดอก
แคปเราไว้นะ
มีหลายอยู่อีเด้อ
แคปเราไว้นะเสียเราไป เฮ็ดเบียกพี่น้องเฮ็ดเบียกโอ้ยเมื่อยเอาไปคือเอาเขาว่าสีคือเอาเขาเมื่อบัดนี้
เออ
ก็สิเมื่อก็สิเศร้ามือ
เสียวแล้วกินพร้อมเนี่ยมัน
ฮะ
เสียวแล้วกินมานำ
โอ้
มันมาสีเขาว่าไงเนี่ย
มาสีเขามาซีเบ็ดซีเบ็ดแล้วปลาบ่
ตื่น เช้า ที่บ้านทางไหนมาโยนหินใส่ ตั้งกัน
อ๋อ ตัวหามาลงไปเงี้ยมาลงไปแล้ว
เออ
ทำสิกิน
บ่ได้
นี่
บ่ได้เด้ มันบ่แซ่บตัวตึกแท้
เออเฮ็ดปวกไว้
อิหยัง หยอกหยอกแฮงแวง
เขาอันผู้เก็บ
คนบ้านอะไรตัวผักเครื่องนั้น
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยดังไฟงัว นี่นะครับผมบรรยากาศยุทธงยุทธาของแท้
การเคยเลี้ยงบ่คือ
ฮะ
เคยเลี้ยงอยู่บ่งัว
งัวน่ะ
นี่มาขยันราคาให้ก่อนนะ
บ่เคยเลี้ยงให้เสียเด้ข่อย งัว มีแต่งัวเลี้ยงข่อย
เออเสียอยู่ดอก
ขายงัวส่งควายเรียน
พี่เย้าคนสวยดอเดีย
พี่ดำบ่
โอ้ คือที่บอกน้องสั่น
บ่แม่น
เอาย่ำที่บ้าน
อีดำ อีดำเอาเว้น
ย่ำที่มาเสียสมมติกินไปกินอะไรอย่างนี้วะ
ฮะชื่อบ้านเซเว่นเหรอ ชื่อบ้านเซเว่น เนี่ยเสียตอมเสียตอม โอ้ย ตายละอีแวนไทยมันพูดอ่ะตายละโฮมโฮมอีแวนไทยผู้เดียว
หวานไปซื้อกุ้งมาเลี้ยงหมูไปเลี้ยงหมูใส่หวานแล้วแต่ว่าเขาก็เลี้ยงซุ่มเจ้านั่นตัวว่าซั่น
เออ
ไปผู้เดียวมันเนาะ
ตาสั่งจอยจอยตาสั่งมันเรามา
ไปไป ไปอันนี้
เอาได้ไปน้องบัตรเอาได้บัตรสิไปทำงานต่อได้บัตร
ไปแพ็คเนื้อ
ไปแพ็คเนื้อต่อ แพ็คหมูกับว่าเนี่ยเขาเจะจะว่าสร้างน้ำหมูเขาจะไปสร้างเหนื่อยละ
แพ็คหมูแพ็คหมู
บรรยากาศยามเย็นนะครับผมบ้านสวนนิลุยชาแนลพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ
ไปแพ็คหมูไปแพ็คหมู
สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับเนาะทั้ง75คน
ว่ามันหยัง
อย่างไรอย่าง
ว่าแม่นอันว่าแม่นตอว่าจับมือ อะไรแม่
อะไรครับ
ท้องฟ้าแม่งามค่ะ
ท้องฟ้างามครับ ฝนกำลังตกพี่น้องฝนกำลังตก
มันห้องซื้อมันหนีแล้วมันบ่ตก
บ่
แต่ยังดีที่มันแบบว่าอันยังมีแดดในห้องตาเนื้อแดดเดียวอยู่
จ้า มาดูไก่ไก่ไก่ไข่ไข่มันไม่เกี่ยวหรอวะเยา
นกยุงแหมนกยุงโตหนึ่งนานเขาเจ้ายิงเอาต่อ
เอา คือวางสัน
เอ้า
มันเสียบ่
ตัวแม่ไม่ได้ฟักยังหันง่ายบางตัวผัวเราไปยืนฟักมันเสียเขาเจ้ายิงไปกิน
ไหว
นี่โตนี่ค่ะ ทางมันไม่โตมันโตบักง่ามมัน
คนเราไม่เหมือนกัน รู้หน้าไม่รู้ใจ
อย่างเราเข้าไปกิน
สวัสดีคนดู75คน76คนครับ วัวว่าเป็นโรคตีเบ้าต่อมว่าเป็นอยู่เด้ครับเพิ่งเศร้าเด้เพิ่นเอาวัคซีนมาฉีดล่ะ
ค่ะแต่ว่า เอาหมอมาฉีดยาสองเทื่อแล้วค่ะไข้แล้วดีขึ้นแล้วนะคะ
ฝนนั่งตัวพี่น้อง
ผู้ใดบ่ได้ดำหน้าคือหอดให้หน้าบ่เคยดำหน้าไหม
เจ้าเคยดำอยู่ดิ
อ๋อดำเป็นแล้วเนาะ
นี่ยายเราเฮ็ดเรากันยังไว้นี่แล้วกันนั่นกันไกลเขาไปหาเขาเราไว้นี่
เออนี่ล่ะคันหน้าไก่ไก่บ้านคนไก่นี่
คิดฮอดบ้านอยู่แต่บ่มีบ้านจะกลับพ่อแม่ตายหมดแล้วอยู่จังหวัดเลยโอ้บ่ครับ เสียใจนำเลยครับเด้อพี่น้องเด้อถ้าได้มีโอกาสก็เนาะมาเยี่ยมเยียน
ถ้าผู้ใดบ่มีบ้าน
บ้านเฮา
ผู้ใดอยากมาเที่ยวนำบ้านนอกจังซี่ก็มาเที่ยวบ้านสวนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้วนี่เลย ว่าเป็นโรคจ้าพี่โอ๊ตพี่ต้อม ให้กินยาหยังจ้ายาหยัง ว่าเป็นโรคยาหยังใบบัวเนาะใบบัวเนาะ
โอ้จะหาบ่ไปด้วยเจ้าของหัวใจ
<coughs> บ่อันนี้นะต้อมบ่อยู่มัน
นี่ลุยมาแล้วไปดูกัน
เพิ่นให้อันหมอมาฉีดวัคซีนตัวพี่น้อง เสียต้อมหมออยู่ฟาร์ม
เด้อขอสิบอกให้ฟัง เนี่ยถ้าโควิดซาเนาะถ้าโควิด
เสื้อสวยคนสวยมัน พี่คนที่ทางความเจ้า
ถ้าโควิดมันซาแล้วพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดที่แบบว่าอยู่กรุงเทพกรุงไทยแบบโดนๆบ่มีบ้านกลับจริงๆนะอยากมาเที่ยวบรรยากาศแบบเมืองนอกเมืองนาโอ้ยน้ำกรุงเทพโอ้น้ำมันบ้านนอก
โอ้ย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 
โยนไปที่ละ
ปีนท้องลงท้องลงท่าไปละ
ผู้ใดอยากมีโอกาสมาเที่ยวบ้านนอกจังซี่มาสูดโอโซนบ้านนอกแบบเต็มปอดจังซี่กะบ้านสวนยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องแต่ว่ารอให้โควิดมันซาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
นี่บ่
จะไปมา
ควนหินหินอยู่บ่เนี่ยให้ซื้อบ่บ่
แล้วอูดยุ่งเนี่ย
คนก็สวยเพิ่นว่าพี่เห็นว่าคนก็สวย ตื่นสวยบ่ครับ
บ่ข่อยเห็นเสื้อยีนใส่นี่ข่อยมักเลยพี่น้องข่อยมักมัก
นั่งมักใส่เสื้อยีนนะพี่น้อง
มักแต่สมัยเป็นสาวแล้วเป็นสาวก็ใส่เสื้อยีนแบบนี้ล่ะ
อันนี้หลังบ้านนี่รุยนะครับผม
บักต้องด้วยแย่ละเด้
บักต้องคือต้องอะไรมานี่หรือว่าห้ามแตะต้อง
ห้ามแตะต้อง
สวัสดีคุณดู70คนนะครับผม บรรยากาศบ้านสวนครับพี่น้อง
ฝนตกมันก็จะหอบแหจังหวะเพราะว่าหญ้ามันขึ้นเร็ว
โอเคนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปแพ็คหมูแดดเดียวต่อแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสมาไล่ฟังไล่ทัวร์ได้เบิ่ง
เอาเด้อ มันนี่หลายแห้งเด้อพี่น้องเขาซื้อมา50 กิโลเขาตากแล้วเขากำลังจะแพ็คนะคะ ใครสนใจ @066LJSKU เลยนะคะ สั่งได้เด้อพี่น้องสั่งมื้อนี้โอนเงินมื้อนี้ส่งมื้ออื่นเด้อพี่น้องแพ็คมื้อแรกนะคะ ใครสนใจสั่งได้เลยนะคะ
จ้า
หมูแดดเดียวเขามีพร้อมส่งนะพี่น้องเพราะว่าให้เฮ็ดไว้50 กิโล
จ้า
ไปหน้าหนูเอ๊ะเอาขึ้นสีหมดแล้วเฮ้ยมาได้เดี๋ยวเขายุ่งจะไปหัวเสียบอก
นี่รุยจ้านี่รุยไปใส่อีกเนาะของมาหันได้นี่ ใครนี่ใครนี่โอ้ยน้ำกดแม่
เนี่ยเอาพวกมาเข็นแม่นะ
ว่าคนแม่อยู่ไม่เขียนแม่อยู่นะ
มาเข็นแม่
น่ะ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 
เร็ว
ก็จีหือกันเดี๋ยววะ
เข้ามาข้างหลังลูกจับให้ดีแล้วจะไปไหนเอาพี่ไปวะ
เออ
ง่วงได้ง่วงง่วงง่วง
อยากดิ้งลิงเลยง่วงง่วงง่วงถือเลขบนนอกมันว้ายถือกินเรื่อง426ครับผม
โอ้ยหัวจังไหนเตียงตีดีบ้าแม่
บรรยากาศยามเย็นนะครับยามเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสินี่ทบทบ
เขาเตะบาทเดียวเราได้ในยินดีโอ้เศร้าละตอน
โอ้ย
ตอนนั้น
พระเสาลิ้นมาทางไหนบ้านี่
ไอพี่มาได้ไหนล่ะ
ฮะโอ้มันเสาลิ้นเว้ยสุดกระเหลือง
ไม่บักกวากใส่กันนะหัวก็ไม่ต้องบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝ่าหนู
ใครอย่าเล่น
โอ้จอกก็อยู่ในขณะที่
โอ้ยมันลงแบบยาว
หอยไม่กี่ความที่
อืม
มากับเขียนมาแล้วติให้หน้าแล้วก็ปวดแขนกันเนาะเอาก็สิแล่แล้ว
<laughs> แล้วหยังกินแรงน้องโอ๊ตน้องยาว
โอ้ยได้ยังกินได้เหมือน
เจ้าเห็ดเฟี้ยงอยู่ในมือนี่เฮ้ย
แก้วยังแก้งดอกนี่แหละพี่น้องเอาถือกระเป๋าอีกแล้ว นี่มันเป็นอย่างมากสำคัญ ไปผู้เดียวนะ เอาเข้ามาเหรอพี่ เอาละเดี๋ยวไลฟ์ FC ก่อนเอาเลยพี่น้องสำหรับไลฟ์สดนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็ช่องน้องมาที่แล้วก็ช่องนิรุนชาแนลด้วยค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ